สวัสดีครับ วันนี้ จะเป็นการล้าง ถัง น้ำดื่มนะครับ ที่มันเป็น ตะไคร่น้ำขึ้นเกาะนะครับ วันนี้จะมาลอง ใช้วิธีในการ ใช้ทรายหยาบ ในการล้างถังดู มันจะเป็นยังไงลองมาดูนะครับ ขั้นตอนแรกก็เตรียมทรายเตรียมถังแล้วก็ เราใช้ ทรายเป็นทรายหยาบนะครับ กรอกลงไป พอประมาณนะครับผม นี่ครับ จะไม่ค่อยเห็น จากนั้นก็ เราจะเติมน้ำเข้าไปเพื่อที่จะเขย่า ไม่ต้องเยอะนะครับ เอาพอประมาณให้เขย่าเพื่อจะให้เม็ดทรายมันไป ล้าง หรือว่า ขูด ตะไคร่น้ำออกมา เนี่ยครับ จริงๆมันต้องมีฝานะครับ แต่พอดี ทำมือเดียวไม่ได้เอาฝามา เดี๋ยวจะลองเขย่าก่อนนะครับ หลังจากใส่ทรายใส่น้ำนะครับ ต่อกันเลยก็คือเราจะทำการเขย่า วาย อุ้ย ไม่ได้ปิดฝาครับ มืออุด เปื้อนเลอะหมดเลย โอเคอีกนิดเดียว โอเคครับมาดูผลลัพธ์กันครับมาดูผลลัพธ์ หลังจากที่เขย่านะครับนี่ ดูครับดู ใสเลยครับขั้นตอนต่อไปก็คือล้าง เม็ดกรวด ทรายทิ้งนะครับเนี่ย โอ้ย แป๊บนึงนะครับ มือเดียวอาจจะแบบ เวียนหัวหน่อย โอเคครับมาดู ผลลัพธ์ครับ ใส่ปิ๊งเลย ไม่เกี่ยวกับยี่ห้อนะครับผม ดูที่ก้นถังครับใสครับ โอเคครับลอง เอาวิธีนี้ไปใช้กันดูครับผม ถังน้ำก็สะอาดเวลากด น้ำดื่ม จะได้รู้สึกสะอาดหน่อย ขอบคุณครับสวัสดีครับ